เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนั่นเองนะจ๊ะ ในคลิปนี้ครับอยู่กันในการเปิดกาชา ID สุดท้ายก็คือน้องเล็กของเรา ID 4นั่นเองนะครับมาดูซิว่าวันนี้ ID 4เนี่ยจะสามารถได้ไอ้บอสมืดใหม่เนี่ยมาครองหรือเปล่านะครับซึ่งจากจะบอกได้ว่าตอนนี้เนี่ย ID 4ก็ค่อนข้างรุ่งแล้วแหละนะครับมีโยมทูตนะครับไมกี้อิสนะนะครับมีเมโกมินบาร็อกยามาโตะนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไปได้ดีแล้วนั่นเองนะครับถ้าได้ไอ้บอสใหม่เข้ามาเสริมอีกตัวนึงเนี่ยรับรองได้ว่าพุ่งกระฉุดแน่นอนสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับ ID นี้นะก็จะเก่งขึ้นไปอีกเยอะนั่นเองนี่เดี๋ยวไปดูตัว 10.5 ปีนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าเหลือเยอะหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหเยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยโอเค เปิดเร็วๆไปเลยฮะไม่เป็นการเสียเวลาเปิดเร็วๆไปก่อนฮะหาตัวที่ใช้ได้หน่อยไหมอุ้ย เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าดาวินชีออกบ่อยจังเลยอ่ะ ผมเปิดมา4 ID เนี่ยดาวินชีออกทุก ID เลยแล้วก็ออกแบบออกบ่อยมากนะครับเฮ้ยหรือว่าแบบเราจะเอาไปทำ P100 ได้ไหม ดาวินชี P100 ไง ID หลักอะไรงี้ ถือว่าดีเหมือนกันนะยังเป็นตัวที่โกงอยู่เหมือนเดิมเนาะดาวินชีไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยอันนี้โอ้โหมูน ไอ้มูนนักซิ่งครับไม่เอา ไอ้ไฮสคู มันพ้นไฮสคูมาแล้วไม่เอา ฮิเมะบาเอาตะอมตะวิ่งเร็วนะครับช่วงนี้ stage วิ่งโอ้โหพิชโชเก่าไปปะเซตเดียวกันกับตัวฮิเมะเมื่อกี้เลยโคนี่แชมเปญโอ้โหตั้งแต่ฉลองครบรอบ3ปี นี่ จะได้ตัวดีๆแค่ตัวเดียวใช่ไหมในนี้ที่ไม่ใช้ได้เนี่ยฮะตัวการบินก็ได้ไหมโอ้โห โอ้ยมูลหมูป่าโอ้ยเห็ดพิษเห็ดพิษเดี๋ยวเอาไปอัพต่อครับเพราะว่าไอดีนี้เรามีเป็นร่าง ultra 1ตัวโอ้โหต่อไม้ ไม่ใช่ต่อไม้ NFT นะฮะถึงเป็น NFT ก็เป็นตัวที่ใช้ไม่ได้อยู่ดีบาลคอนแต่ NFT ตัวนี้ดีนะครับดีเลยเนาะ NFT โอเซลลี่ดีลเลอร์ตายแล้ว มีตัวใช้การได้ไม่กี่ตัวโอ้โหซ้ำละซ้ำละอันนี้คือซ้ำแล้วโอ้โหซ้ำซ้ำโอ้โหออกซ้ำอย่างเดียวเลย ไม่แน่ใจว่ามันตัด rate นะครับมันตัด rate ตู้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับแต่น่าจะไม่มีโอ้โห โอ้น่ารักมากครับตัวนี้น่ารักมากเนาะเก่งมาก ในอดีตนะผมไม่แน่ใจว่าตู้เนี่ยมันตัดรอบเมื่อไหร่นะครับไม่น่าจะมีต้องตัวต้นปีเนาะไอ้พวกฉลองครบรอบ ไม่ใช่ฉลองครบรอบดิไอ้พวกปีมังกรนะครับอีเวนต์ปีมังกรเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยน่าจะไม่มีด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่เห็นเลยนะพวกเชลีน่าก็ไม่มีเหมือนกันไอ้มูลมังกรก็ไม่มีเนาะ มิโกโคนี่ครับฉลองครบรอบ3ปีเรนเจอร์โอ้โห ตายแล้ว ฮิเมะเอามาเรื่อยๆมาอีก โอ้ย Frozen โอ้โหตัวนี้มัน <laughs> มีแจกในแบบใน stage พิเศษอะทุกคนแบบ มันจะใช้ดีไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยมันมีแต่ตัวที่แบบย่อยอย่างเดียวเลย ใช้ดีๆมีแค่ดาวินชีโอ้ยน้ำชาอ่ะบางทีมยังเห็นเล่นอยู่นะครับตัวนี้เนาะน้ำชาเป็นตัวที่ว่า skill ถือว่า skill ดีเหมือนกันดาวินดาไอตัวน้ำชานะ แต่ว่าก็ skill ไม่แม่นนะพอ skill ไม่แม่นแล้วเนี่ยก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นนั่นเองนะครับผมไปรับตัวกันบ้างนะครับถึงเวลาเราล้างเกลือเรียบร้อยแล้วครับทุกคนถึงเวลาที่เราเนี่ยจะลอง ไปเปิดกาชาดูนะครับไอตัวมูนไม่ใช่มูนดิ <laughs> ไอตัวบอสใหม่นะครับธาตุมืดนะถ้า ID นี้ได้เนี่ยผมว่านะมันเป็น ID สุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องออกแล้วแหละ ID นี้นะครับมันคงไปอยู่ ID ไหนไม่ได้แล้วจริงๆครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแลกในร้านค้าด้วยร้านค้าแลกเป็นอีเวนต์เรายังไม่ได้แลกเลย นี่ อึ๊บอึ๊บอ่ะซื้อเลย มีเยอะมากครับเพราะว่าเล่นอย่างเดียวฮะยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนี่ก็มาซื้อแล้วนั่นเองนี่ นี่ นี่ เดี๋ยวนะมันเกินไม่ใช่ดิมันเกิน100ใบปะเนี่ย มันเกิน100ใบปะเนี่ยผมว่าน่าจะเกินนะโอ้โห120ใบแล้วฮะไป ส่งสูตรอะไรไม่ต้องมีฮะเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะวันนี้เราลองแบบเปลี่ยนภาษากันบ้างครับใช้ภาษาอังกฤษมาดูกันซิว่าน้องมูนนะครับที่เป็นตัวค่อนข้างจะดีนะครับถือว่าดีเหมือนกันนะน้องมูนนะครับไปตี raid boss นี่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ยังไม่ได้ลองเนาะแต่ต้องโคนี่นะครับโคนี่ยังไม่ได้นะครับถ้าได้โคนี่มาก็จะไว้ทดสอบอีกเช่นกัน บัตเตอร์บราวนะครับบาเบตบอลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะจะตั้งแต่ฉลองครบรอบ9ปีแล้วตอนนี้10ปีครึ่งแล้วไม่ต้องมา โอ้ยโอ้โห ไอ้โอ้โหหุ่นยนต์ตัดไม้ โอ้มาเป็นตัวการบินเลยครับแต่ตัวนี้ไอดีนี้ก็มีเลยนะ เรามีหมากรุกแล้วไหมไอดีนี้นะครับ ขอบอสใหม่โคนี่ใหม่หน่อยอยากได้โคนี่ใหม่โคนี่ใหม่น่ารักมากครับอยากได้มารีวิวครับ แล้วก็น้องเนี่ยอยากรู้แบบเอาไปเล่นจริงๆแล้วน้องจะเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับโอ้โหตายละ มันก็ยังขนนะขนเซต7ดาวเนี่ยให้เราแบบช้ำใจเล่น <laughs> เฮ้ย ไม่ออกจริงดินี่มันคือจะบอกไงดิมัน4 ID แล้วนะ นี่เราเปิดกาชากัน4 ID เลยนะรวมๆแล้วก็ โอ้หลายร้อยใบเหมือนกันนะครับตัวกาชาเราเปิดมาเยอะมากนะ ไม่ออกเหรอจริงไอ้บอสตัวเดียวแค่บอสตัวเดียวเนี่ย เอ้ยมาแล้ว น่ารักเวอร์ไอ้ นี่เป็นไง เฮ้ยมาแล้วครับตัวโคนี่ธาตุไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้รีวิวเนาะมาแล้วหนึ่งตัวตาม rate เลยน่ารักจริงๆอยากให้ร่างเนี้ยอยากให้ร่างนี้เป็นร่าง9ดาวอ่ะน้องดูน่ารักมากเลยอ่ะผมว่าร่าง9ดาวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเหลือแค่ไอ้บอสตัวเดียวแล้วตอนนี้ครับเรามีครบและตอนนี้ตัวธาตุปกติเนี่ยทั้งมูลแล้วก็ โคนี่เนี่ยเรามีครบแล้วนะครับแต่เรายังไม่มีบอสนะอีกตัวหนึ่งถ้าได้มาก็ได้ครบรีวิวทั้ง3ตัวเลยในเดือนนี้นั่นเอง แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ออกไอ้ไมกี้อีกแล้วไอ้ไม้ออกทีไรนี่คือแบบไอ้ไม้กับเมอร์รี่7ดาวออกนี่คือแบบ เบแบบยังไงเบียนหน้าหนีได้เลยอ่ะโอ้โห คือแบบไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะได้หรือไม่ได้ครับถ้าแบบไอ้ไม้ออกเห็นหน้าไม้ทีไรนี่คือแบบโอ้โหอยากจะซัดหน้ามันสักทีหนึ่ง อาปาก ลูกนี้ เป็น เด็กประถมเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ high school ใช่ไหมอันนี้มันเป็นแบบเป็นประถมเลย <laughs> นี่ให้แบบ8 ดาวด้วยไหม มัธยมต้น โอ้โหหนังอินดี้ครับหนังอินดี้เอ็ดเวิร์ดโอ้โห ไม่เอาสิเฮ้ยแต่หนังอินดี้ก็มาเนาะหนังอินดี้ของปีที่แล้วปะของปีที่แล้วโอเค ใครที่เปิดได้มูลมังกรหรือว่าเซรีน่าในตู้นี้ก็บอกผมไม่ใช่นี่ในตู้ ฉลองครบรอบ 9.5 ปีไอ้ 10.5 ปีก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันตัดรอบๆไหนเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเชลีน่าเนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับมันมี skill damage ทะลุอมตะแล้วก็ยืนค่อนข้างไกลด้วยนั่นเองนะครับ ตัวอะไรเนี่ยทำไมตัวมาดูได้เท่อ๋อ จาก3ทหารเสือใช่ไหมจาก3ทหารเสือโอ้โหเราก็จำไม่ได้นึกว่าตัวอะไร จาก3ทหารเสือนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ไปกันต่อฮะยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับได้มาแล้ว1ตัวทางฝั่งของโคนี่ ส่วนบอสล่ะบอสจะออกยากไปไหนเนี่ย บอส yellow เลย <laughs> บอสมัชเมลโล่ไปเลยนะครับไม่ใช่สิ อีก60ตัวแล้วครับทุกคนครับโอ้โหเรามากันไกลมากแล้วเรามากันครึ่งทางแล้วครับ ได้มัน1ตัวแล้วขอบอสได้ไหมตัวหนึ่งขอบอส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 ไม้ตีแมงวันเลยบอสเก็บแมลงวันเลยโอ้โห บอสนักสะสมครับเมื่อกี้ <laughs> ฮึบ โอ้เทพีบีนัสโกนี่ไม่เอาสิโอ้ อยากได้บอสบ้าง ช่วงนี้เพิ่มโอกาสเกียร์น้ำมาใหม่ไปแล้วนะครับเป็นขวานกับล่มนะครับถือว่าเป็นอาวุธช่องหน้าที่ดีเหมือนกันนะถ้าใครอยากได้ก็เปิดได้เนาะ เอาละฮะไปกันต่อเราสลับแบบสลับปิ๊บปั๊บหนึ่งสลับสลับปึ๊บปั๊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 บเล่นอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เราเล่นอะไรอยู่ ฮึบ โอ้โห เฮ้ยไม่เอาไม่เอามูลอัศวินไม่เอา เบาเบาเบาจอมโจรมาเลยมาเบาจอมโจรมาเลยนะครับ8ดาวธาตุมืด เบาจอมโจร โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกฮะ ฮันนี่ โอ้ ไม่เอาสิ บอสโอ้โหเลือดร้อนมาแต่ไกลเลยครับจบแล้วโอ้โห40ใบสุดท้ายครับกับ ID4 ของเราครับนี่คือถ้ามันไม่ออกนี่ผมว่าพอแล้วไหมเพราะว่า3-4 วันที่ผ่านมานี่เราทำคลิปเปิดกาชาแบบหนักหน่วงมากนะครับแล้วก็เสียไปเยอะมากเหมือนกันมันออกแต่ตัวปกติอะมืดมันไม่ออกผมว่าน่าจะพอเนาะเราเก็บไว้ collabo กันดีกว่าไหมนะครับก็ไม่รู้ว่า collabo จะเก่งหรือไม่เก่งนะครับไหนจะแสงมืดที่มาตอนช่วงกลางๆเดือนนี้อีกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าวางแผนกันใช้รูบี้ใช้ตั๋วกาชาเนี่ยแบบเต็มที่กันได้เลยเนาะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้มันหันโจรสลัดไม่เอาอยากได้หัวขโมย <laughs> พอบอกอยากได้หัวขโมยปั๊บเดี๋ยวไอ้เบาหัวขโมยก็ออกมาอีก อ่ะบอส โอ้โหเลีย ม7 ดาว ultra มาเลยทีเดียวเชียวครับปวดหัวเลยตอนนี้ฮะ120ใบผมปวดหัวเลยได้โคนี่ตัวเดียวปวดหัวเลย <laughs> ปวดหัว ขอตัวแบกโอ้ เจมส์ลดศึกครับ20ใบแล้ว ขอร้องเนี่ยขอร้องไหว้ละเจมส์ <laughs> พระเดชพระคุณรุนช่องขอเถอะนะครับจะได้มีครบรีวิวทั้ง3ตัว โอ้โหเจมส์มาเป็นแวมไพร์เลยโดนพระอาทิตย์ไม่ได้เลยอีก3รอบสุดท้ายครับโอ้โห120ใบนี่มันของจริงจริงๆครับ120ใบนี่มันก็ยังไม่ออก เรียกได้ว่า เกลือเน่า บูด <laughs> เราจะเรียกว่าอะไรดีเราจะเรียกว่าอะไรดีฮะตัวพวกนี้ที่เราเปิดไปขนาดนี้นี่ถ้าเป็น collabo นี่ถ้า100ใบนี่คือได้ตัวคู่เทพอย่างน้อยตัวหนึ่งแล้วนะ100ใบเนี่ย120ใบเนี่ยผมว่าถ้า rate ปกติเนี่ย collabo นี่คือแบบได้มาแล้วตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหฮันอีกแล้ว นะครับโอ้มันเป็นแสงมืดด้วยแหละนะครับพอเป็นแสงมืดเนี่ยมันจะออกยากกว่า collabo อันนี้ก็คือทุกคนก็น่าจะสังเกตกันออกนะครับเวลาเปิดกาชาเนี่ยตัว collabo จะออกง่ายกว่าเนาะแต่ถ้าเป็นตัวแสงมืดเนี่ยออกยากยาก โอเคมันก็กลับไปมัธยมต้นอีกเช่นเคยโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ120ใบ ID สุดท้าย120ใบนี่คือแบบได้โคนี่มาตัวหนึ่งได้โคนี่ใหม่มาตั้งตัวหนึ่งเนี่ยนะครับบาเรียสมบูรณ์แบบสายพลังเนาะอ่ะไปลองอัพกันดูเดี๋ยวน่าจะรีวิวนะครับอ่ะจบจากคลิปนี้ไปก็น่าจะเป็นถึงเวลาของการรีวิวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว อะไรนะตัวมูนนะตัวมูนก็ตอนนี้เป็น hyper max อยู่แล้วนะครับพร้อมรีวิวแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็มารีวิวทางฝั่งของโคนี่ต่อนะครับโคนี่นะน่าจะช่วยทีมได้เหมือนกันนะโคนี่ผมว่า อัพเลย ultra นี่มีกบป่ะมีกบป่ะ เฮ้ยกบไม่พอนี่เดี๋ยวเอาไว้อัพอันนี้โชว์ เฮ้ยผมขอลองหน่อยได้ไหมผมอยากรู้ว่าตัวโคนี่มันมี buff หน้าป้อมหรือเปล่าทุกคนครับขอลองก่อนปิดคลิปสักเล็กน้อย ทีมไหนดีทีมไหนว่างบ้าง ก่อนปิดคลิปผมอยากทดสอบดูครับว่า ตัวโคนี่เนี่ยนะครับเขามี buff หน้าป้อมไหมนั่นเองนะครับขอลองทีหนึ่ง ถ้าโคนี่ไม่ buff หน้าป้อมนะผมว่านะน่าจะเป็นยมทูตธาตุไม้ได้เลยแหละนะครับเพราะว่า skill มันก็ถือว่าใช้ได้มี barrier สมบูรณ์แบบ plus ด้วยนะครับก็จะตายยากนะครับแล้วก็สามารถป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยตายไปก่อนได้ตั้ง7วินาที นี่มาลองดูกันครับ ถ้า buff หน้าป้อมเนี่ยก็ถือว่าจบครับไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ buff เหรอ เฮ้ยเขามีบาวด้วยเหรอเฮ้ยเขาเอาบาวมาอุ้มโอ้โหอะไรกันนี่ น่าจะไม่ buff หน้าป้อมใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันจะ buff เนี่ยมันถ้ามันจะ buff มันน่าจะ buff ไปแล้วครับ เฮ้ยน้องวิ่งแบบน้องให้บาววิ่งอ่ะเอ้ยความน่ารักให้เต็ม10เลยครับ นี่โอ๊ตโอ้วิ่งกันจุ๊บๆกันด้วยโอ้โหอะไรกันนี่ โอ้โหท่า buff ของเขาแบบโอ้หวานแหววเวอร์ นี่โอ้โหกอดกันแบบน่ารักว่าจริงๆเอา ควรทำเป็นอาหารอันนี้ไหมควรทำเป็นฮาโลวีนไม่ใช่ฮาโลวีนฮาวาเลนไทน์ไหม ผมว่าถ้าทำเป็นวาเลนไทน์น่าจะเข้าเขากว่านี้อ่ะอีก skill หนึ่งเมื่อกี้ก็คือกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็โจมตีนี่เฮ้ย damage ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่เลย นะครับผมเฮ้ยชอบอ่ะน่ารักมากโคนี่ แล้วคือแบบบาวไม่ได้มาเป็นตัวแยกไงบาวเขาไม่ได้มาเป็นตัวแยกแต่ว่าบาวเขามาเป็นแบบตัวเดียวกันกับโคนี่เลยนั่นเองนะครับมาอุ้มน้อง โอ้น่ารักโอ้ น่ารักมากเลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครผ่านเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วของการเปิดกาชาก็เกลือไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกลือจนไม่รู้จะเกลือว่ายังไงแล้วนะครับทั้งเค็มทั้งบูดทั้งเน่าทั้งเหม็นโอ้โหครบทุกอย่างจริงตัวกาชาที่เราดองมาทุก ID ก็เงียบนะครับบอสไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า